ทักทายสบายดี กลับมาพบกับช่อง Biw Build Build อีกแล้วนะคะทุกคนต่อจากคลิปที่แล้วเที่ยวเมืองเฟืองวันนี้เรามาที่นครหลวงเวียงจันทน์กันจ้า ก็พอดีเรามาถึงนครหลวงเวียงจันทน์ค่อนข้างมืดค่ำแล้วนะคะ ก็เลยได้ต่อรถสามล้อสกายแล็บไปที่พักกันจ้า ที่พักของเราวันนี้ก็คือ
แล้วค่ะที่พักเวียงจันทน์ ชื่อ SP เวียงจันทน์โฮเทล นะคะ สบายดีฮอตแล้ว <laughs> จ้าแม่นแม่น โอ้เช็คอินข้างในเลยแม่นบ่ ถึงแล้วนะคะ SP
ที่พักเวียงจันทน์ของเราคืนนี้ชื่อว่า SP เวียงจันทน์โฮเทลค่ะ จองมาในราคา 350,000 กีบ ผ่านเพจ Facebook ของโรงแรมเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณกลุ่ม Facebook เที่ยวลาวนะคะ เราตามมาจากเพื่อนๆในกลุ่มนั้นเลยค่ะ ถ้าใครมาเวียงจันทน์อยากพักใกล้ๆถนนคนเดิน ตลาดริมโขงก็ ที่นี่เลยค่ะ เหมาะสะดวกปลอดภัย ห้องที่เราพักนะคะ อยู่ชั้น 4 เสียอย่างเดียวไม่มีลิฟต์จ้า แต่ว่าก็ได้กำลังขาดีค่ะ เก็บของเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะออกไปหาอะไรกินที่ถนนคนเดินกันจ้า หิวมากๆเลย เดินออกมาจากที่พักนิดหน่อยนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นที่เรียกว่าเซ็นเตอร์พอยต์จ้า นี่ของกินมากมาย และนี่ก็คือร้าน Day to Night ร้านโปรดในดวงใจอีกร้านหนึ่งของเรานั่นเองค่ะ พูดแล้วก็คิดถึงเพื่อนๆที่เคยมาด้วยกันนะคะ บรรยากาศร้านดีมากๆเลย แต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าไปร้านคนเดียว <laughs> ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวเดินไปหาอะไรกินข้างหน้ากันค่ะ
และนี่คือถนนแคมโขง แล้วค่ะ เราจะเดินไปดูว่ามีอะไรนะคะ อุ้ยชุดน่ารักมากพ่อ อันนี้คือตลาดแคมโขงหรือว่า ตลาดริมโขงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูริมโขง นี่บรรยากาศก็จะเหมือนแบบถนนคนเดินบ้านเราอะไรอย่างนี้ ตึ๊บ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  อันนี้ริมโขงนะคะ กลางคืนไม่เห็นว่าเป็นแม่น้ำโขงแต่กลางวันก็คือแม่น้ำโขงแล้วก็ฝั่งโน้นก็คืออำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย บ้านเราจะอยู่ตรงนู้นนะคะ โค้งน้ำตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปเดินหาอะไรกินก่อนนะคะ หิวมาก เรากำลังจะมาแลกเงินเพิ่มตรงนี้นะคะ อยู่ข้างบิ๊กซีตรง ถนนคนเดินแคมโขงตลาดริมโขง มาแลกเงินมาดูว่าจะได้เรทเท่าไหร่วันนี้ นี้ชื่อร้านสามแยกปากปาสัก อ่านผิดขออภัย <laughs> แต่เคยมาเมาอยู่นี่ <laughs> อยู่ริมโขง เมื่อกี้ก็กำลังคิดว่าจะ ขึ้นไปนั่งบนร้านนั้นคนเดียว แต่ ดูสภาพฉันตอนนี้มันอาจุงมากแก ดูสภาพใส่กางเกงช้างรองเท้าแตะ ก็คือกลัวว่าจะไม่ให้เกียรติร้านเขานะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ กลัวว่า <laughs> ถ้ากินจนเมาแล้วจะเดินกลับที่พักยังไงวะ <laughs> ไว้รอบหน้าเดี๋ยวเราจะ มาหาที่พักใกล้ๆร้านสามแยกเมื่อกี้นะคะ สามแยก ปาก อะไรนะ สามแยกปากสัก ถ้าอ่านผิดขออภัย นั่นแหละ ก็ยังไม่หาอะไรกินต่อนะคะ ไปค่ะ ลืมเล่า ก็คือรอบเนี้ยลืม เลย ก็คือ ลืมเอารองเท้าวิ่งมานะคะ ซึ่งปกติเราจะพกรองเท้าวิ่งไปทุกที่ แต่ครั้งเนี้ยลืม ก็เลยอดวิ่งนะคะ มีแค่น้อง รองเท้าแตะ ซึ่งถนนริมโขงตรงนี้นะคะ เป็นที่ที่แบบน่าวิ่งมาก ก็คือเราเคยมาวิ่งตรงนี้นะคะ ซึ่งเราแบบชอบมาก มาวิ่งตอนเย็น แล้วก็ตอนเช้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูใหม่ ตอนนี้เหมือนเราจะเห็นที่กินข้าวแล้ว ใช่ไหม ไปดูกันนะ นี่ค่ะ อารมณ์เหมือนแบบ ฟู้ดคอร์ทอะไรอย่างนี้ไหม เดี๋ยวลงไปดู มันน่าจะมีอะไรกิน ตรงนี้นะคะ เรียกว่าอะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราเดินไปดูก่อนนะคะ เพราะว่ามาก่อนหน้านู้นไม่เคยเห็น ยังรักเธอเสมอ และเข้า ระหว่างรออาหาร สาวบ้านนาที่ชื่อ ปราณี วันนี้เราสั่งเป็น จิ้มจุ่มหมูนะคะ เพราะว่า หมูกระทะกินแล้วเมื่อวาน จะกิน2วันติดไม่ได้ และเครื่องดื่มที่เราเลือกนะคะ ก็จะเป็นนี่จ้า IPA อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเบียร์คราฟต์นะคะ ของบริษัทเบียร์ลาว แล้วแต่คนชอบนะคะ เราชอบอันนี้ กับ อันนี้ ไม่ใช่ เบียร์ไว้ไหนวะ อันนี้ชอบอันนี้ สองอัน ส่วนอันอื่นๆก็อร่อยนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนแบบฟูมูลบ้านเรา อันนี้เป็นรสองุ่นแอปเปิ้ลเขียวองุ่น เนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่คนก็จะกินเป็น original ก็คืออันนี้ นะคะ ถ้าเข้มหน่อยก็เป็นอันนี้ค่ะ เบียร์ดำ อันนี้ก็ดี สรุปดีทุกอัน ไว้มาชิมเบียร์ลาวนะคะ วันนี้ก็กินเบาๆนะคะ จิ้มจุ่ม เพราะว่าเมื่อวานกินหมูกระทะไปแล้ว เปิดหม้อ เปิดหม้อ หน้าเวทีไปเลยสิครับ ตัวกินก่อนนะคะ
และแล้วเวลาที่เราคอยก็มาถึงค่ะ ได้เวลากินจิ้มจุ่มแล้ว หิวมากๆ <laughs> ขอบอกว่า กินไม่หมดนะคะ ได้ห่อกลับไปฝากน้องที่โรงแรมจ้า
วิวน้ำจิ้มนะคะ ก็จะเหมือน น้ำจิ้มหมูสเต็กบ้านเรา แล้วเราก็ปรุงใส่พริกกระเทียมมะนาวได้นะคะ กำลังจะกินใส่นี่ อร่อยมาก บอกเลยว่าอร่อย ว้าวเหลือเดียวเหลือเดียว น่ากินมาก เรากินก่อนนะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเดินไปตลาดแคมโขงเล่นๆ <laughs> จากที่พักไปก็ไม่ไกลมากนะคะ รวมระยะเวลา ประมาณ 5 นาที <laughs> แต่ว่า นั่นเลยค่ะ มาถึงก็ได้ย้อนบรรยากาศเก่าๆ <laughs> แต่ว่าได้มาคนเดียว พูดแล้วก็คิดถึงคนที่เคยมาด้วย หวังว่าถ้ามีโอกาสเราก็คงได้มาด้วยกันอีกนะคะ <laughs> ยังไงก็ขอตัวกลับที่พักไปนอนเอาแรงเพื่อพรุ่งนี้เช้า เราจะได้ตื่นมาหน้าตาสดใสรับบุญกันจ้า เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาทุกคนไปใส่บาตรงานบุญธาตุหลวง ถือเป็นงานประจำปีที่ใหญ่ที่สุดของนครหลวงเวียงจันทน์เลย อดใจรอสักครู่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Biw Build Built นะคะ ทั้งพี่น้องชาวลาวแล้วก็พี่น้องชาวไทยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า
โดยนำใช้ກຳລັງທະຫານຮຸ່ງຈຳນວນ 4 ກອງພົນ ເຊິ່ງປະກອບອາວຸດຂອງອາເມລິກາ ແລະ ທີ່ປຶກສາຂອງອາເມລິກາເປັນຜູ້ບັນຊາການ ປູທາງດ້ວຍລະເບີດຈາກກຳລັງທັບອາກາດອາເມລິກາ ຍິ່ງທຳລາຍລຳບາກ ສັດຕູໄດ້ບັງອາດແຕະຕ້ອງເຖິງເຮືອນຮ່າງຂອງການປະຕິວັດຂອງກອງທັບ ແລະ ປະຊາຊົນໄດ້ໝູນໃຊ້ເຂດພູຜາປ່າດົງແຫ່ງນີ້ເປັນບ່ອນສູ້ຮົບ.